ยังไงก็ฝากด้วยกันเลยกันนะครับ ช่อง YouTube ของ Max Muay Thai Official ถ้าเกิดชอบแล้วก็กดไลค์ชอบมากกด subscribe โคตรชอบกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับแฟนมวยเข้าสู่รายการ Max มวยไทยครับนัดนี้เป็นนัดแรกของศักราช 2562 นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 6 มกราคม ช่องนาว 26 ครับถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 18:20 น.เป็นต้นไปนี่คือรายการมวยที่มีเรตติ้งเบอร์หนึ่งของโลกในเวลานี้ครับ
นี่คือรายการมวยที่กระหึ่มไปทั่วทุกมุมโลกครับท่านผู้ชมครับกับ Max มวยไทยกลับมาเจอกันกับอีกครั้งนะครับทุกวันอาทิตย์ครับตั้งแต่เวลา 18:20 น.วันนี้ความมันความสนุกมีให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเต็มอิ่มเช่นเคยครับ โดยเฉพาะคู่เอกนำรายการครับการกลับมาอีกครั้งของนักชกรูปหล่อจากสวิตเซอร์แลนด์ครับมาโลนฮาลานครับวันนี้เขาจะเปิดศึกปะทะกับเพชรสายรุ้งสิทธิ์เจสายลุงยกพลสิทธิ์คงเวทในคู่รองครับจะดวลกับแอตทีฟบาเดอร์ไดนักชกไร้พ่ายจากโมร็อกโกเท่านั้นยังไม่พอครับท่านผู้ชมครับเสือฝ้ายสอศักดิ์สิทธิ์ครับในพิกัด 70 กิโลกรัมจะเจอกับซุปเปอร์สตาร์ดังของกัมพูชาครับทูนเทียร่า
โอ้เขากลับมาแล้วกับทูนเทียล่า
และยังมีซุปเปอร์สตาร์ดังจากประเทศจีนครับพี่อ้นครับหลิวชุนลิ่วครับจะเปิดศึกดวลกับเพลินพิษบ้านไร่รีสอร์ทบ่อวิน
ต้องบอกว่าวันนี้อัดแน่นรายการทีเดียวครับ
ไม่พอครับไม่พอครับยังมีเจ้าของแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกครับเพชรสาธิตสจต้อย8ริ้วกับโมซากิจากมาเลเซียและบนเวทีครับดูลีลาการไหว้ครูของธนเทิดไทยเล็กครับ
โอ้โห นี่ครับลีลาการไหว้ครูตบมะผาบนะครับจากครูบาเหนือชัยโคสิโตครับ
สไตล์การไหว้ครูจากภาคเหนือครับ ลูกศิษย์ของหมวดวีครับเทิดไทยเล็กมวยไทยวีหมิงครับวันนี้เขาจะเจอกับจอมบูจอมระห่ำลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมน ธนาลาวสตาร์ครับปัจจุบันวัย 17 ปีครับชื่อจริงชื่อนายกายศักดิ์ศรีสะอาดนักชกจากสปป.ลาวครับสูง 160 เซนติเมตรจากค่ายแสนสุขยิม ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับตัวแทนจากประเทศไทยครับเทิดไทยเล็กชื่อจริงชื่อนายสุชาติมาเยอะครับรถถังประจันบานจากอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายปัจจุบัน 15 ปีเท่านั้นครับสูง 153 เซนติเมตรมาชกที่นี่ 3 ครั้งชนะรวดครับ
โอ้โหเป็นนักชกไร้พ่ายแล้วครับ
ลูกศิษย์ของหมวดวีหรือว่าร้อยตรีทวีสุกันธาครับ
มีครูบาเหนือชัยโคสิโตครับให้การสนับสนุนครูบาเหนือชัยนี่เป็นคนสอนจาพนมให้ ตบมะผาบนะครับแล้วก็เอานำไป เผยแพร่ในภาพยนตร์
แน่นอนครับแล้วก็การตบมาผ่านนั้นก็ดังไปทั่วโลกจากจาพนมและนี่ครับ แม่ต้องบอกว่าสืบทอดมาถึง นักมวยไทยอย่างธนเทิดไทยเล็กครับเอาละครับคู่นี้ท่านผู้ชมขอบอกเลยครับอย่ากระพริบตา
โอ้ นึกภาพแล้วยังไม่รู้ว่าใครหนีใครเลยครับคุณสุภชิน
มาประเภทถอยหลังไม่เป็นทั้งคู่ครับ
เอาละครับโอ้โห ขึ้นมาที่ดวลกันเลยครับหมัดเจอหมัดศอกเจอศอกครับดูครับโอ้ยแข้งเจอหมัด มาแล้วครับแข้งขวาเจอแข้งขวา
ไล่ทุบเลยครับนี่ครับโอ้หมัดชุดแรกกันทิ้งเข้ามาศอกศอกต่อศอกครับซ้ายกับขวา
โอ้ยของขวัญปีใหม่ครับของขวัญปีใหม่
เอาละครับวางแข้งขวาครับทางด้านลาวสตาร์วางแข้งขวาอีกที
โอ้พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายและปักด้วยศอกขวาครับเทิดไทยเล็กและเสียบด้วยเข่าขวาลาวสตาร์สวนด้วยหมัดขวาแล้วเติมด้วยแข้งขวาครับลาวสตาร์
ฟันเข้ามาอีกครั้งครับ ทิ้งด้วยมาอีกที
โอ้ย
เอาละครับ
นี่แหละครับอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมครับนึกภาพไม่ออกว่าใครหนีใครครับ
โอ้โหรุ่นเล็กพริกขี้หนูครับในรุ่นพิกัด 45 กิโลกรัม
โอ้จัดจ้านเหลือเกินครับทั้งคู่ครับ
ดูเอาไว้ครับนักชกรุ่นพี่ในวันนี้โอ้โหจิ้มลำตัวครับด้วยซ้ายครับเทิดไทยเล็กทุบเข้ามาอีกแล้วแล้วเสียบด้วยซ้าย
โอ้สปีดการออกอาวุธของทั้งคู่นั้นต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยครับ หัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยด้วยกันทั้งคู่เลยครับนี่คือเยาวชนต้นกล้าที่ต้องบอกว่าน่าจับตาดูทั้งคู่ครับ
เอาละครับเสียบ วางแข้งซ้ายเข้ามาครับเทิดไทยเล็กจิ้มด้วยหมัดดูครับออกอาวุธเป็นชุดครับทางด้านเทิดไทยเล็ก
โอ้ปกติแล้วเราจะเห็นลาวสตาร์นั้นบู๊เลยครับเดินหน้าลุยแต่วันนี้เจอเทิดไทยเล็กเข้าไปเอาละครับคีบได้ กดมา
เอาละครับแยกออกมาครับแม่ยังยิ้มได้ครับลาวสตาร์นี่คือน้องชายของเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนนะครับ
นะ ยังยิ้ม โอ้สไตล์เดียวกับพี่ชายเลยครับประเภทถอยหลังหกล้ม
เอาละครับวางแข้งขวาเข้ามาวางแข้งขวายัดเข้ามาพยายามจะออกอาวุธยาวๆครับเนื่องจากสรีระรูปร่างของตัวเองนั้นยาวกว่า
เอา เอาละครับแข้งขวากับหมัดซ้ายครับ เทิดไทยเล็กเดินหน้าทิ้งด้วยหมัดซ้ายตบด้วยฮุกขวาเจอแข้งขวาครับพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับลาวสตาร์อ้าวกดได้ฟันด้วยศอกขวา
เอาละครับวางแข้งเจอซ้ายของทางด้านเทิดไทยเล็กโอ้ดูครับ มาต่อเนื่องจริงๆครับทางด้านเทิดไทยเล็ก
โอ้แลกกันมันจริงๆครับนี่คู่เปิดหัวนะครับของขวัญปีใหม่ครับพยายามจะตบด้วยหมัดฮุกซ้ายและปักด้วยศอกขวาครับ
เอาละครับดูครับโอ้โหท่านผู้ชม ห้ามกระพริบตาเลยครับจิ้มลำตัว
โอ้ บรรยายไม่ทันเลยครับทั้งคู่ออกอาวุธกันขยับเข้ามาเจอแข้งซ้ายพยายามจะสวนด้วยแข้งขวาแล้วครับลาวสตาร์
เอาละครับทุบซ้ายเติมศอกครับทางด้านเทิดไทยเล็กเราจะวางแข้งถีบด้วยซ้ายทิ้งลงมาโอ้ยกับปัดขวาครับ
โอ้ย เอาละครับลาวสตาร์เริ่มเกมของตัวเองได้บ้างนะครับ
เอาละครับดูครับท่านผู้ชมบรรยายสรรพคุณไม่ถูกจริงๆครับดูครับมาอีกแล้วครับที่ลานมวยแผ่นดินของลาวส้ตาร์
โอ ย
เทิดไทยเล็กพยายามจะเน้นที่เป้าใหญ่ครับบริเวณลำตัวและเสียบด้วยขวาครับลาวสตาร์
โอ้ลาวสตาร์เบียดเข้ามาเจอหมัดซ้ายพยายามจะปักศอกซ้ายเลยครับ จังหวะสวนด้วยหมัดขวาหมดยกที่หนึ่งครับเดือดจริงๆครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
แม่ต้องบอกว่าในขณะพักยกของเทิดไทยเล็กนี่แกแทบจะไม่นั่งเลยครับวิ่งไปวิ่งมาบอกแรงเหลือครับ
โอ้
ดูครับลีลาของเขาครับนี่แหละครับผมเชื่อว่าอีกไม่นานนะผู้ชมอีกไม่นานต่อจากนี้ไปจับตาดูดีๆทั้งคู่นะครับ
โอ้นี่แหละครับซุปเปอร์สตาร์ในอนาคตครับ
ทั้งดาวรุ่งจากประเทศไทยครับเทิดไทยเล็กมวยไทยวีหมิงกับลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนดาวรุ่งจากสปป.ลาวครับ
เอาละครับว่ากันต่อยกที่2ครับวางซ้ายนำทิ้งน้ำหมัดซ้ายเจอแข้งขวาสวนโอ้เบียดแลกกันมันเลยกัน
มาและก่อนต่อยคู่นี้มีการท้าทายลงโซเชียลด้วยนะครับเทิดไทยเล็กเอาละครับ มาครับบุกต่อครับลาวสตาร์จิ้มด้วยซ้ายดักเอาไว้ครับเทิดไทยเล็ก
อยากเข้ามาทิ้งด้วยขวาแล้วพยายามจะตัดล่างเจอแข้งขวาสวนมาแล้วแข้งซ้ายเจอหมัดขวาโอ้ยแลกกันมันจริงๆครับ
ครับพยายามจะวงในยัดไส้เด้งตีด้วยซ้ายคืนเข้ามาครับเทิดไทยเล็ก
โอ้โหเอาละครับยัดด้วยซ้ายพยายามจะล็อกในพยายามจะใช้เหลี่ยมทิ้งน้ำหมัดซ้ายตบด้วยฮุกขวาโอ้มันจริงๆครับ
ครับขับบอลฟันด้วยศอกขวาทันทีค้รับทางด้านลาวสตาร์
โอ ย ดูครับไม่มีใครยอมใครเลยครับพยายามเข้ามาทิ้งน้ำหมัดซ้ายบริเวณลำตัวแล้วตบด้วยฮุกขวาเจอหมัดขวาสวน
โอ้โหอยู่ที่ใจครับอยู่ที่ใจใช้อาวุธครับท่านผู้ชม
โอ้มันจริงๆ
ระบบป้องกันตัวเป็นศูนย์ครับมีแต่เปิดเกมบุกพับสนามเข้าใส่กันครับลำตัวสลับใบหน้าอีกครั้งครับเทิดไทยเล็ก
ขยับเข้ามาทิ้งน้ำหมัดซ้ายเสียบด้วยเข่าซ้ายโอ้ยลาวสตาร์สวนด้วยหมัดขวาเลยครับจังหวะวงในตีด้วยเข่าซ้ายลาวสตาร์ฟันด้วยศอกขวาคืน
ครับทิ้งด้วยหมัดขวาอีกครั้งครับแม่แลบลิ้นปิ้นเตาโอ้ยเจอกับปั้นซ้ายตรงครับผมเทิดไทยเล็กเล่นงาน
โอ้ย โอ้โหเอาละครับจังหวะขวางไว้ แลกกันมันจริงๆครับไม่มีใครยอมใคร
เอาละครับบุกต่อจิ้มลำตัวดักไว้เจอศอกของธนาลาวสตาร์และขวาครับแม่แล้วมีเหลี่ยมกับธนาเทิดไทยเล็ก
โอ้โหพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าขวาครับลาวสตาร์เจอเข่าซ้ายสวน
โอ้โหเอาละครับ ท่านผู้ชมครับคู่นี้เนี่ยใครถอยหลังปรับเงินได้เลยครับ
โอ้โห
ไม่มีคำว่าถอยครับจิ้มเข้ามาบวกเข้ามาอีกที
เอา หล่อ โอ้พยายามจะหลอกบวกด้วยหมัดขวาและแข้งขวาวืดเจอหมัดซ้ายล็อกในได้เสียบด้วยเข่าขวาทันทีครับลาวสตาร์
ครับกับปั้นขวาตรงเจอซ้ายของธนาเทิดไทยเล็กบวกต่อบวกครับ ครับลาวสตาร์พยายามจะขวางหน้าตี กดเอาไว้กดเอาไว้ครับ
โอ้ประเภทเล็กพริกขี้หนูทั้งคู่เลยครับต้องชื่นชมในหัวจิตหัวใจของทั้งคู่เลยครับวางซ้ายเจอขวาสวนล็อกในได้เจอไทยเล็กกดลงมาตีด้วยขวา ลาวสตาร์
ลาวสตาร์ คืนด้วยซ้ายครับครับกรรมการใจดีลูกบาลประสร้อยแยกออกมา
เธอไทยเล็กโยกต่อยซ้ายบริเวณลำตัวแล้วสลับไปหน้าวางแข้งขวาลาวสตาร์เบียดเข้ามาฟันด้วยศอกขวาคืน
เอาละครับหนึ่งจังหวะทิ้งด้วยหมัดซ้ายวางด้วยแข้งซ้ายโอ้ถึงตัวแล้วครับทางด้านเทิดไทยเล็ก
โอ้เล็กพริกขี้หนูจริงๆครับเผ็ดร้อน
โอ้เอาละครับบุกใหม่ครับจิ้มลำตัวเอาละครับเจอเขี่ยขาหน้าครับแม่มีลูกฉลาดให้เห็นครับลาวสตาร์
พยายามมาวางซ้ายเจอขวาสวนและเสียบด้วยเข่าขวาเลยครับลาวสตาร์
วางด้วยแข้งวางด้วยแข้งทิ้งด้วยหมัดเอาละครับพยายามจะตี แม่แล้วตีได้ไม่ต่อเนื่องครับ
โอ้โหมันจริงๆครับ พยายามเดินหน้าต่อเลยครับ
ครับผลักไม่ลงจิ้มด้วยซ้ายทันทีครับเทิดไทยเล็กครับลาวสตาร์เด้งตีโอ้แต่เทิดไทยเล็ก speed ไม่ตกครับ
โอ้แลกกันมันเหลือเกินเอาละครับเทิดไทยเล็กขยับเข้ามาลาวสตาร์ก็ไม่หนีแล้วโอ้จังหวะประสานแข้งหมดยกที่2ครับเดือดจริงๆครับ โอ้โหเอาไปเลยครับแม่ต้องบอกเอาหัวใจของท่านผู้ชมไปเลย
พี่อ้นครับวันนี้ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหประเดิมศักราชใหม่นะผู้ชมครับมันถูกใจแฟนมวยทั่วโลกแน่นอนนี่แหละครับเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ทางช่องนาว
โอ้โห
26 และทางออนไลน์ของ Max มวยไทย ตั้งแต่ 6:20 หรือว่า 18:20 น.เป็นต้นไปครับมีนัดกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ครับ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับหัวจิตหัวใจของทั้งคู่เอาแล้วก็ว่ากันต่อยกสุดท้ายครับ ความมันนั้นไม่ได้ท้ายสุดเลยครับจังหวะวางขวาเจอซ้ายโอ้พยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเลยครับเอาแล้วครับ ลาวสตาร์ก็ไม่หนีครับ
ครับตีด้วยขวาบวกเลยครับเทิดไทยเล็กนี่เป็นประเภทหัวจิตหัวใจแกทำด้วยอะไรครับ เด็กวัย15 ปีเท่านั้นครับครับเบี่ยงขวาเข้ามาเจอจิ้มซ้ายดักเอาไว้เทิดไทยเล็กเราตาขวางหน้า
โอ้โห และเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเขานี่เป็นเด็กกำพร้านะครับแล้วครูบาเหนือชัยนั้นเก็บมาเลี้ยงครับ
โอ้โหนี่แหละครับอาศัยมวยไทยเลี้ยงชีพครับ
ขยับมาพยายามจะล็อกในและตีด้วยเข่าซ้าย ลาวสตาร์ก็รอสวนเหมือนกันครับ
ไม่เป็นไรครับออกมาตั้งเกมกันอีกทีถึงตัวอีกแล้วครับเทิดไทยเล็ก ล็อกล่างไว้ตีด้วยขวา
ตี
เอาละครับแยกออกมาแยกออกมา
โอ้มันจริงๆครับ ขยับเข้ามาถึงน้ำมันโอ้โหเจอเสียขาหน้าแม่คารวะฮองเต้เลยครับ
เอาละครับ แลกกันตลอดครับตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงตอนนี้ครับ ตี
ตีโอ้ยขวาเจอซ้าย
โอ้โห ถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแน่ๆครับวันนี้เอาละครับวางด้วยซ้ายเข้ามาเทิดไทยเล็กแล้วบวก โอ้มาเป็นชุดครับ
อุ้ย พยายามจะตีด้วยเข่าขวา เจอเข่าขวาสวนเอาแล้วครับสวนด้วยเข่าขวาตีด้วยขวาคืน
ครับ แต่ก็โดนโต้ครับไม่ปล่อยให้ตีแต่ฝ่ายเดียวครับธนาเทิดไทยเล็ก
โอ้แลกกันมันจริงๆครับเอาแล้วครับขยับเข้ามาวางซ้ายแล้วล็อกในเจอเข่าขวาสวนแล้วครับลาวสตาร์เสียบด้วยขวาคืน
ครับเด้งด้วยซ้ายแม่พยายามจะหักไม่ลงครับ แยกออกมา
ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วลาวสตาร์ก็ไม่หนีครับปักหลักแรกเลย
ครับพยายามจะ
เสียบด้วยขวาเลยครับ
แม่พยายามจะเด้งตีที่วงในเอาครับลาวสตาร์ขวางหน้าตี โอ้โห บี้อย่างต่อเนื่องครับ
โอ้มันจริงๆครับ ลาวสตาร์วางขวาเจอหมัดซ้ายเสียบด้วยซ้ายคืนลาวสตาร์ขวางหน้าได้ตีด้วยขวาเลย
เอาละครับนาทีสุดท้ายครับ
โอ
อ้าว
้ย
ไม่มีคำว่าท้อถอยครับวางแข้งขวาบวกด้วยหมัดขวาแต่ก็เจอซ้ายครับมาอีกแล้วครับหมัดซ้ายของทางด้านเทิดไทยเล็ก
โอ้เสียบด้วยเข่าซ้ายลาวสตาร์เสียบด้วยขวาคืนล็อกในตีด้วยขวาลาวสตาร์สู้ด้วยซ้าย
โอ้โห เอาครับเอามากลางเวทีอีกทีครับยังได้ลุ้นต่อซ้ายยาวซ้ายยาว
โอ้ดูครับล็อกในได้ตีด้วยขวาลาวสตาร์กดไว้
โอ้โหพยายามจะขวางหน้าแล้วฟันครับทางด้านลาวสตาร์ เอาละครับ ขยับมาจิ้มด้วยหมัดซ้ายเอาเสียหลักล้มลงไปครับทางด้านลาวสตาร์ จะเสียหายหรือเปล่าครับ
ขึ้นมาว่ากันต่อตบด้วยฮุกขวาเติมด้วยแข้งซ้ายแล้วล็อกในลาวสตาร์สวนด้วยเข่าขวาเจอเข่าซ้ายสวน
โอ้ท่านผู้ชม น่า การบุกการบู๊วันนี้นี่ถึงพริกถึงขิงครับจิ้มด้วยหมัดซ้ายลาวสตาร์พยายามจะบวกและครบ 3 ยกเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆครับสุดยอดครับสุดยอด
โอ้ต้องปรบมือให้ครับท่านผู้ชมครับ การประเดิมศักราชใหม่ ของแม็กซ์มวยไทยครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 6 มกราคม 2562 ครับ โอ้โหดูครับ นี่ครับพยายามจะเขี่ยขาหน้าก่อนครับในช่วงยกสุดท้ายครับและธนาเทิดไทยเล็กบอยยั่นครับไม่มีคำว่าถอยเดินหน้าเสียบซ้ายลาวสตาร์พยายามจะหาจังหวะแต่ดูครับแม่การตัดสินใจทางด้านเทิดไทยเล็กแกค่อนข้างรวดเร็วครับเบิ้ลซ้ายเข้าใส่เลยครับนี่ครับปังครับ โอ้โห เอาละครับที่แน่ๆมันครับคู่นี้ไปฟังการตัดสินบนเวที
That was an exciting fight, ladies and gentlemen. Let's check out the bonus round.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Super bonus for blue and red corner. Max Muay Thai Mobile App. Both fighter reach 130 degrees, so they both receive super bonus 10,000 baht each. ขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนรางวัลโบนัสครับ รถขุดคูโบต้า Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, เทิดไทยเล็กมวยไทยพรีเมียม
ที่สุดของมวยมันระดับโลก Max มวยไทย กับแพลตฟอร์มออนไลน์เรตติ้งอันดับหนึ่งในไทย สนใจลงโฆษณาติดต่อได้ที่เพจ Max มวยไทย หรือโทร 082 495 5549